Money Podcast วางแผนการเงินอย่างมั่นคง เรียนรู้การลดความเสี่ยง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บริหารเงินให้งอกเงย วางแผนอนาคตอย่างชาญฉลาด Money Podcast เพราะทุกการลงทุนเริ่มต้นที่การบริหารความเสี่ยง สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ Money Podcast ครับผมมิกครับ
สวัสดีค่ะ หญิงไก่ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเงินและสุขภาพมาแชร์กันค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องมาตรฐานประกันสุขภาพใหม่นั่นเองนะครับหรือว่า New Health Standard ที่มีผลบังคับใช้ไปตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมาครับ
พอได้ยินเรื่องประกันสุขภาพนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ หรือฟังแล้วก็จะงงๆ แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะ เพราะเกี่ยวกับสุขภาพของเราโดยตรงค่ะ
จริงครับผมก่อนที่เราจะเข้าใจว่าทำไมถึงต้องมีมาตรฐานประกันสุขภาพใหม่เรามาทำความเข้าใจปัญหาของประกันสุขภาพแบบเก่ากันก่อนดีกว่าครับ
ปัญหาข้อแรกเลยนะคะของประกันสุขภาพแบบเก่าค่ะ คือบริษัทประกันมีรูปแบบกรมธรรม์และเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปทำให้เกิดการเปรียบเทียบได้ยากและบางครั้งนะคะ ก็มีความเข้าใจผิดนะคะ หรือว่าเข้าใจในรูปแบบของกรมธรรม์แต่ละบริษัทยากด้วยค่ะ
ใช่ครับเวลาที่เราเลือกซื้อประกันสุขภาพเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าควรดูอะไรเป็นหลักเพราะแต่ละที่ก็มีเงื่อนไขไม่เหมือนกันตัวกรมธรรม์เองก็หนาเป็นปึกอ่านแล้วงงมากเลย
อันนี้ อยากจะกดเชียร์ให้เลยนะคะ เพราะว่าขนาดเรานะคะเป็นผู้บริโภคเองเรายังงงเลยนะคะว่า
ใช่
จะเริ่มอ่านจากตรงไหนดี แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะน้องมิกที่
อืม ครับ
พี่นะคะ พี่หญิงไก่ก็เถียงกันกับเพื่อน เพื่อนทำอีกบริษัทเราทำอีกบริษัทหนึ่ง
อืม เออ
ซื้อประกันสุขภาพคล้ายๆกัน แต่เงื่อนไขการรับประกันของแต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน
อ่า ใช่ในตอนนั้นนะ
เอ้ยเราก็บอกว่าของเรารับอันนี้นะแต่ของเพื่อนบอกว่าไม่มีใครเขารับหรอกของเรายังไม่รับเลย
เออ เอออ่านมา
มันก็เลยทำให้แบบตีกันเองนะคะ
เถียงกัน
คือลูกค้ากับลูกค้านะคะ
ใช่
ตีกันนะคะ
ใช่
แล้วก็ที่น่ากลัวกว่านั้นคือบริษัทประกันสามารถบอกเลิกสัญญากรมธรรม์ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเราเริ่มอายุมากขึ้น หรือเราเริ่มมีโรคประจำตัว
เนี่ยแหละใช่เลยนะที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้นะลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเราจ่ายเบี้ยประกันมาหลายปีแล้วแต่พอเริ่มมีปัญหาสุขภาพต้องการใช้ประกันจริงๆเนี่ยบริษัทกลับไม่ต่อสัญญาให้เราหรือปรับเบี้ยขึ้นสูงมากจนเราเนี่ยไม่สามารถจ่ายได้เลยครับ
นี่เป็นจุดที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าประกันสุขภาพนะคะ ไม่มีความมั่นคงเท่าที่ควรค่ะ เพราะไม่รู้ว่า ตอนที่เราต้องการใช้จริงๆจะยังมีความคุ้มครองอยู่หรือเปล่านะคะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับเรื่องการปรับเบี้ยประกันตามประสบการณ์รายบุคคลซึ่งหมายความว่าถ้าเราเคยเจ็บป่วยหรือเคยเคลมประกันไปแล้วเนี่ยนะฮะ บริษัทอาจจะปรับเบี้ยให้เราสูงมากขึ้นนะครับในปีถัดไปเลย
ซึ่งถ้าเราลองคิดดูดีๆนะคะก็ขัดกับหลักการของการทำประกันเลยเนาะเพราะว่าประกันควรจะช่วยเหลือตอนที่เราเจ็บป่วยแต่กลับกลายเป็นว่าพอเราเจ็บป่วยและใช้สิทธิประกันไม่ได้เรากลับถูกปรับเบี้ยสูงขึ้นอีกหรือไม่ก็ถูกยกเลิกสัญญาได้เลยนะ
ใช่แล้วนะด้วยปัญหาเหล่านี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.เนี่ยได้ออกมาตรฐานประกันสุขภาพใหม่หรือ New Health Standard ขึ้นมาครับ
มาตรฐานใหม่นี้นะคะมีจุดเด่นและมีข้อดีที่แตกต่างจากเดิมอย่างชัดเจนนะคะก็คือข้อแรกเลยคือสัญญาเป็นมาตรฐานหมายความว่าทุกบริษัทจะต้องใช้เงื่อนไขและข้อกำหนดในรูปแบบเดียวกันนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับทำให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยสามารถที่จะเปรียบเทียบหรือเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นไม่ต้องมานั่งงงกับเงื่อนไขที่ซับซ้อนต่างกันไปในแต่ละบริษัทครับ
และที่สำคัญมากๆนะคะคือข้อที่2การรับประกันต่ออายุโดยไม่มีข้อยกเว้นซึ่งเป็นข้อดีที่สุดของมาตรฐานใหม่นี้เลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับนี่หมายความว่าบริษัทประกันเนี่ยไม่สามารถบอกเลิกสัญญากับเราได้ฝ่ายเดียวไม่ว่าเราจะมีอายุมากขึ้นหรือเริ่มมีโรคประจำตัวบริษัทจะต้องรับต่ออายุให้เราตลอดไปครับ
ทำให้เราได้มั่นใจนะคะว่าเมื่อเรายิ่งอายุมากขึ้นและความเสี่ยงในการเจ็บป่วยสูงขึ้นเราจะยังได้รับความคุ้มครองจากประกันสุขภาพอย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ครับข้อดีข้อที่3ก็คือเรื่องการปรับเบี้ยประกันแบบ portfolio หรือการปรับเบี้ยตามประสบการณ์ซึ่งในแบบใหม่นี้นะครับบริษัทต้องดูภาพรวมของผู้เอาประกันทั้งหมดไม่ใช่ดูเฉพาะรายบุคคลครับ
อันนี้สำคัญมากค่ะหมายความว่าถ้าเกิดเราเจ็บป่วยและเคลมประกันไปแล้วบริษัทจะไม่สามารถปรับเบี้ยเฉพาะเราให้สูงขึ้นมากๆได้นะคะเพราะต้องดูภาพรวมลูกค้าทั้งหมด
เรียกได้ว่านะครับเป็นการกระจายความเสี่ยงที่เป็นธรรมกับผู้เอาประกันทุกคนครับไม่ใช่ว่าใครเจ็บป่วยคนนั้นก็ถูกลงโทษไปด้วย
ถ้าสรุปความแตกต่างระหว่างประกันสุขภาพแบบเก่ากับแบบใหม่นะคะในแบบเก่านั้นนะคะบริษัทสามารถบอกเลิกสัญญาได้ข้อความในกรมธรรม์ไม่เป็นมาตรฐานและมีการปรับเบี้ยตามประสบการณ์รายบุคคลค่ะ
ส่วนในแบบใหม่นั้นก็คือบริษัทไม่สามารถยกเลิกการต่ออายุกรมธรรม์ได้สัญญาเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกบริษัทและการปรับเบี้ยจะดูจากภาพรวมของลูกค้าทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะรายบุคคลครับ
เรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการประกันสุขภาพของไทยเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าทำให้ผู้บริโภคได้รับความคุ้มครองที่เป็นธรรมและมั่นคงมากขึ้นค่ะ
แล้วมาตรฐานใหม่นี้นะครับจะมีผลกับใครบ้างคือถ้าเรามีประกันสุขภาพอยู่แล้วจะได้รับผลกระทบบ้างหรือเปล่าครับ
คำถามนี้ดีมากเลยนะครับน้องมิกสำหรับกรมธรรม์เก่าที่ทำไว้ก่อนนะคะวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ยังคงเป็นไปตามเงื่อนไขเดิมแต่ถ้าเราทำประกันสุขภาพใหม่หรือเปลี่ยนแผนความคุ้มครองก็ควรเลือกแบบที่เป็นมาตรฐานใหม่นี้ค่ะ
ครับผมและสำหรับคนที่กำลังมองหาประกันสุขภาพอยู่นะครับผมแนะนำว่าควรเลือกแบบที่เป็นมาตรฐานใหม่นี้เลยเท่านั้นนะครับจะได้รับประโยชน์และความคุ้มครองที่ดีกว่าอย่างแน่นอนครับ
อือหือใช่เลยค่ะเพราะว่าแบบมาตรฐานเก่าเราอาจจะยกตัวอย่างได้ไม่ทุกบริษัทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบมาตรฐานใหม่อ่ะจะเป็นแบบประกันที่ออกพูดง่ายๆนะเป็นแบบประกันที่เพิ่งออกมาไม่นานนะตั้งแต่หลัง8พฤศจิกา2564
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะถ้าแบบเนี้ยจะเรียกว่าแบบมาตรฐานใหม่หรือในหลายๆบริษัทเขาจะเรียกแบบประกันแบบเหมาจ่าย
ใช่ อ่าใช่
นะคะแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบันเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆการมีประกันสุขภาพที่ดีจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆและยิ่งถ้าเป็นประกันที่ รับประกันต่ออายุให้ด้วยแล้วนะคะยิ่งเป็นการวางแผนทางการเงินระยะยาวที่ดีมากเลยค่ะ
ครับผมและอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่อยากเน้นคือ ในมาตรฐานใหม่นี้เนี่ยนะครับเวลาเราเปรียบเทียบประกันสุขภาพจากหลายๆบริษัทแล้วเราจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนในเรื่องของวงเงินคุ้มครองและเบี้ยประกันทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นนะฮะ
ก็อันนี้ถูกต้องเลยนะคะเพราะว่าเงื่อนไขหลักๆเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นการรับประกันต่ออายุหรือวิธีการปรับเบี้ยนะคะเราจึงสามารถดูเฉพาะความคุ้มครองและราคาเพื่อเปรียบเทียบได้เลยค่ะ
ครับผมและเบี้ยประกันในมาตรฐานใหม่นี้นะครับจะแพงกว่าแบบเก่าหรือไม่เพราะมิกเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยประเด็นนี้ครับ
คำถามดีมากเลยนะคะน้องมิกอันนี้คือในช่วงแรกๆนะคะเบี้ยประกันอาจจะสูงกว่าแบบเก่าเล็กน้อยเพราะบริษัทประกันต้องรับภาระความเสี่ยงที่มากขึ้นจากการรับประกันต่ออายุโดยไม่มีข้อยกเว้น
แต่ถ้าเรามองในระยะยาวนะครับประกันสุขภาพมาตรฐานใหม่เนี่ยอาจจะคุ้มค่ากว่ามากเลยเพราะว่าเราเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองต่อเนื่องไปตลอดโดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นและมีความเสี่ยงด้านสุขภาพสูงขึ้นครับ
ใช่เลยค่ะคุ้มค่าปลอดภัยและสบายใจนะ
ใช่แล้ว
ลองคิดดูนะคะว่าเราทำประกันแบบเก่าจ่ายเบี้ยมาหลายปีแต่พอเริ่มมีโรคนะคะหรืออายุมากขึ้นบริษัทไม่ต่อสัญญาให้หรือว่าปรับเบี้ยเราสูงมากเลยจนเราจ่ายไม่ไหวเนี่ยเงินที่เราจ่ายมาทั้งหมดก็เหมือนจ่ายเปล่าเลยนะคะอันนี้ถ้าเป็นแบบเก่า
ใช่ ใช่เลยนะครับแต่ประกันสุขภาพนะครับก็ควรที่จะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าจะมีการรักษาพยาบาลที่ดีเมื่อเจ็บป่วยไม่ใช่เป็นภาระทางการเงินเมื่อเราเริ่มมีปัญหาสุขภาพครับ
สรุปแล้วมาตรฐานประกันสุขภาพใหม่นะคะ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคได้รับความคุ้มครองที่เป็นธรรมและมั่นคงมากขึ้น โดยเฉพาะในระยะยาวค่ะ
และถ้าใครนะครับกำลังจะวางแผนทำประกันสุขภาพ มีก็อยากจะให้ศึกษาและเลือกแบบที่เป็นมาตรฐานใหม่นี้จะได้รับประโยชน์สูงสุด
สุดท้ายนี้อยากฝากบอกผู้ฟังทุกท่านนะคะว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ และการวางแผนการเงินเพื่อรองรับค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
การมีประกันสุขภาพที่ดีนะครับ จะให้เรามีความมั่นใจว่าเมื่อเจ็บป่วย เราจะได้รับการรักษาที่ดีโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย และตอนนี้โดยมาตรฐานประกันสุขภาพใหม่นะครับ เราก็จะได้รับความคุ้มครองที่ยืดหยุ่นและเป็นธรรมมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ หวังว่านะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐานประกันสุขภาพใหม่ที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมิกแล้วก็พี่หญิงไก่ขอลาไปก่อนติดตาม Money Podcast ในตอนต่อไปได้ใหม่เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Money Podcast วางแผนการเงินอย่างมั่นคง เรียนรู้การลดความเสี่ยง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บริหารเงินให้งอกเงย วางแผนอนาคตอย่างชาญฉลาด Money Podcast เพราะทุกการลงทุนเริ่มต้นที่การบริหารความเสี่ยง